คุณแพทองธารประเดิมงานแรกด้วยการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ โดยเธอย้ำว่าที่มานี่คือในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่นายกครับ เพราะว่าต้องรอการโปรดเกล้าถวายสัตย์และแถลงนโยบายก่อน โดยคุณแพทองธารก็ได้ไปทำอาหารแจกถุงยังชีพ รวมถึงลงเรือให้กำลังใจผู้ประสบภัยที่จังหวัดน่านครับ ส่วนภาพรวมณเวลานี้ครับระดับน้ำทรงตัว มีบางพื้นที่ที่ระดับน้ำลดลงเล็กน้อย แต่ปัญหาก็คือตั้งแต่ 25-29 สิงหาคมนี้ จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นในประเทศไทย ทั้งภาคเหนืออีสานและกลางตอนบนนะครับ จึงทำให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ออกประกาศเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ลากยาวไปเลยครับ จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม 67 ส่วนมวลน้ำก้อนใหญ่นะครับจากจังหวัดแพร่ไหลผ่านแม่น้ำยม ตอนนี้ล่าสุดมาถึงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแล้วครับ เป้าหมายต่อไปก็คืออำเภอเมืองสุโขทัย สทนช.ยอมรับนะครับ จะเป็นคันคลองจะเป็นพนังกั้นแม่น้ำก็ดี มีโอกาสแตกได้ครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านเวลานี้ด้วยนะครับ